สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาขุดมันแก้วกันนะคะ นี่มันแก้วสายพันธุ์อะไรคะ
มันสีส้มครับ
เป็นมันส้มญี่ปุ่นนะคะ
หัวเล็กมาก
มันแก่ตัวก่ะ
ปลูกได้หนึ่งเดือน
มันต้องรอสามเดือนหรือเปล่า
พ่อก็อยากจะทานแล้วครับ
นี่
ปลูกได้หนึ่งเดือนนะคะ หัวเล็กมาก แต่พ่อบอกว่าอยากจะทานแล้ว มาขุดก่อนแล้ว ขุดเยอะไหม
ทั้งหมดเลย
ฮะ เลยเหรอ
อันเล็กๆก็เอาไว้ก่อน
มันจะตายก็
ผมไม่เอก
ก็ไม่คือแบบไม่คิด มากับตัวเย่กับปอนี่แหละ
ได้เยอะแล้วนะคะ เหมือนจะขุดง่ายเลย อืม อุ้ยเยอะมาก
อันนี้ขุดไปยังหรือเพิ่งถม
มันเครือเม็ดเล็กครับ
โอ้ย
ผมถมตัวแล้วเอาไว้ทำพันธุ์
วันนี้เราก็มาเรียนรู้วิธีการขุดมันแก้วนะคะ ตัวนี้เป็นมัน มันสีส้มญี่ปุ่นนะคะ
ส้มจริงหรือเปล่าครับ ดูสิครับ ส้มจริงๆครับ
โอ้สวยมาก มีการฮักให้ดู
พูดจะโล่งาน
นี่เป็นยูทูบเบอร์ได้แล้วเนี่ยลุงมังกรนี่นะ
กองกองไว้ก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ถ่ายอีกที
อุ้ย
ว่ามันได้ปริมาณเยอะ
อุ้ย
เอาฝังไว้ก่อน
มันตุยไปแล้วอ่ะ
ฝังไว้ฝังลึกๆหน่อย
เอาฝังลึกๆ เดี๋ยวมันจะได้งอกอีก
อยู่นี่เลยจ้ะ
มือไม้ฮัด
หัวมันไป
ทำใจนิดหน่อย
นั่นนู่นหัวนุ่นใหญ่หนู
เดี๋ยวกะย่ำถึงจ้ะอันนี้เอาเอาไปก่อน อันนี้เอาไปก่อน
ไป
เอาไปทำอันนั้นให้จะอร่อย อะไรอะ
ไข่นกกระทาเหรอ
ไข่นกกระทา โอ้ <laughs> หลุดไปแล้ว <laughs> นะครับ
<laughs> อย่าเอาปลูก
มันต้องปลูกสักสองเดือนดิป้อมันจะหัวใหญ่หน่อย อันนี้มันก็เป็นเบบีอยู่
เบบีรู้ไปแล้ว
ไว้นานได้
อุ้ย
เพราะเราใส่ยุกใส่ยาถึง
อ๋อ
ถึงแม่
อุ้ยโดนโดนเปลือกมัน
พ่อบอกว่าเอาไว้นานไม่ได้ เพราะเราไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง
โอ้
เดี๋ยวแมลงจะมากัดกิน มันจะมาก่อนเราค่ะ
อันนี้เอาไหม เอาไหม
อืม
นี่กำลังสวย
เออนี่คือ
ฝังไว้จ้ะ
ดูมุมอื่นนะ สวยค่ะ จุดจุด มีก่อนนะ อ๋อ เอาฝัง อันนี้เอาปลูกต่อ
อุ้ยโดนไปเรียบร้อยแล้ว
นี่ <laughs> จิ๋วหลิว โอ้ นี่เยอะเลย อันนี้ได้เยอะเลย เอาหมดเลยอะ
หมดเลย
เหลือไว้
อันเล็กๆอยู่เลย
พ่อบอกเอาไปหมดเลย
หมดเลย
เดี๋ยวมันก็งอกใหม่
อันนี้ต้นช็อกโกแลต
พอเราเด็ดเสร็จแล้วก็เอารากเขาฝังไว้ที่เดิม เดี๋ยวเขาก็จะงอกมาอีก ดึงออกมาทั้งพวงเลยกวาง นู่น มาเป็นพวงเลยค่ะทุกคน พวงมันแก้ว
โดนเฉาะไปแล้ว พอแล้ว
ปลูกไม่เยอะนะคะ มีแค่นี้เอง นิดเดียว ตรงนี้ อันนี้เราขุดมาจาก เราเราขุด แปลงประมาณสี่วา ขุดตั้งแต่ตรงนี้อะค่ะ ตั้งแต่ตรงนี้
นี่
เออสี่เมตร ไม่ใช่สี่วา <laughs> ก็อันเดียวกันนั่นแหละสี่เมตรกับสี่วาเนี่ย จากจากตรงนี้ค่ะ ไปถึงตรงนั้นเอง วันนี้เราจะขุดแค่นี้ ไปถึงตรงนั้นได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย เยอะเหมือนกันนะคะทุกคน มันก็จะมีลูกใหญ่บ้างเล็กบ้าง อันนี้น้องอายุน้อยเนาะ อายุประมาณเดือนหนึ่ง พ่อบอกว่าขุดไปก่อนละ เพราะว่าถ้าเอาไว้ทิ้งไว้นานๆแบบ เขาจะถูกแมลงมารบกวน สีส้มสวยเลยค่ะทุกคน
อู้
ปอกเอากล่องใกล้ๆนี่ก็ได้ดู เดี๋ยวเขาก็มาเก็บเอาสิ โอ้ทำไมทางฝั่งนี้หัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ย นี่เอากล่องใกล้ๆนี่ นี่
บอกบกมันขึ้นมา
ดูนู่นนี่หัวใหญ่
ว้าว
ว้าวว้าวเลย ว้าว เดี๋ยวเราจะไปทำไข่นกกระทาจากมันส้ม ที่แสนอร่อยของเรากัน ปลูกเองทำกินเอง
อู้
น้องโดนเฉาะ
โดนเฉาะไปแล้ว
โอ้
เอาไปด้วย
ได้เยอะเลย
อุ้ยโทษ
เก็บเร็วมาก เจ็บเจ็บ ใบมันแข็งได้ก่อ
ได้
อู้ โดนเฉาะไปแล้ว
เฉาะเข้าแล้วก็ปืดขึ้น ใช่ใช่
นี่
เออ อย่างนั้นแหละ
อันนี้เอาไปหมดเลยไหม
อืม
ไม่โดนต้องเฉาะ
อ๋อ ถ้าหัวที่มันใหญ่ๆคือหัวที่มันเหลือจะอี้ไง มันเลยใหญ่กว่าเปิ้ลอะ ที่เขาเอาที่ข้างละไว้อะ กำหน้าเขาเอา
อย่าเหยียบ
เป็นยังป้อกำหน้าเขาเอามันหวานมาปลูกบ่
อืม
ว่ากับเพศเดียวกันนั่น
ก็ประเภทเดียวกันเนี่ย แต่มันมันหวานมันอร่อยไง มันมันอร่อยกว่านี่ไง เดี๋ยวเราไปซื้อ เขาเอาที่มันนำเข้ามาเลยเนาะ กิโลตั้งสามร้อยห้าสิบกว่าไหน
โอ้
อัน มัน
อยู่
นั่นเห็นด้วย
ว่านี่ก่อนก็ได้นะอืมได้อยู่ มันเป็นเบบี้ อ๋อ อ่ะน้องคุด อ่ะลงไปลูก
เอาล่างไว้หั่นก็ได้เดี๋ยวมากองงอกใหม่
โอ้เนี่ย
ขายมันกันหน้าแรง
โอ้ยพอโดนน้องอีกแล้ว
มันตายตัวเหรอ เขามีน้ำ กุมกัน โอ้อี้ถ้าเราจะปลูกมันหวานแล้วต้องปลูกหน้าฝนพวกนี้
คน
เพื่ออั้นก็เจือมันก็แปลงหรือหั่นละกะ โอ้เอาง่ายเนาะ
มันเริ่ม
ดีนะดินมันผุยหน่อย
วันนี้เร็วไงเพราะมีช่วย ช่วยกวน
มีมีหูจี้กุงด้วย
นี่ใช่ไหม
เหลืออีกประมาณหนึ่งเมตรจะเสร็จแล้ว
หมด ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้อาจจะมี
แต่แมงแก้วแล้วแหวกแต่ก่อนที่คุดบ้านดิพิมพ์ถ้ามัน มันนี่กว่าเนาะมันคุดยากกว่านี้นะมันแข็งแข็ง มันได้ขึ้นแปลงกันมันเลยแข็งเนาะ เคยไปคุดแมงแก้วแล้วแหวกกับปุ้ย
โอ้ยคนใด
ไปเหือนเขาไงเขาปลูกที่หลังบ้านพี่พิมพ์มันอะ เอาเซาะเข้าไปเออแล้วก็ปืดขึ้นมา เอออย่างนั้นแหละ ก็ดึงเคล็ดมันเลย โอ้ตัวตัวเซาะผิดด้านอ่ะกวางมันต้องเซาะเข้าหา เอออย่างนั้นแหละเออแล้วก็ปืดมันขึ้นพอดีมันผุยอยู่แล้วโอ้พวงนี้ได้เยอะ พวงนี้มีเยอะ
อันตีใหญ่เหลือเกินดอกนี่ไง
นี่กิโลเท่าไหร่คะพ่อ
ห้าบาท
<laughs> กิโลละห้าบาท
ของที่
ให้แม่ไปขายให้ดูมีอยู่
ควรจะเป็นวาทียูทูบเบอร์
มังกร on ทัวร์ ช่องของปอ
มันไม่ได้ไปนั่นนะ นี่ ตาชาน
วิถีอีสานนะ
โอ้
ตาอย่างก็
ตาชาน
ตาชาน
ตาชาน พ่อเมียลุงพล
<laughs>
ก่อน ก่อนเห็นเดินไปเดินมาทำเดียวก็ก้าวหน้า
มันเดินเป็นยูทูบเบอร์อะ
ยูทูบเบอร์ พกโทรศัพท์ถ่ายติ๊ก
อันนั้นเป็นยูทูบเบอร์รุ่นพี่ไง
อันนี้เป็นยูทูบเบอร์รุ่นน้อง ตะกอน on ทัวร์
เรียนแบบ การทำมาหากิน
ได้ไหม
รุ่นใหม่
แง่กลมขึ้น เอาออกเลยก็ได้แล้วเนี่ย ตรงเนี้ย
ดูสิครับพวงนี้ครับ
โอ้
โอ้
สมราคาหน่อย อ่ะลูกสาวคนเล็กเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้พวงใหญ่
จัดการเรื่องแรงนี่เลยเนาะ
พรุ่งนี้มีงานอยู่เลย เห็นแต่มือนะ เอากดไทยมันเกี่ยวไง
เออก็ให้ให้มันเกี่ยวไง
อ่ะอ่ะ
มอมต้อง
ใกล้จะเสร็จละ
โอ้อันนี้ค่ะ โอ้
ขุดมาสี่เมตร เจอพวงใหญ่หนึ่งพวง
โอ้อันนี้ก็เอาพริกมาปลูกก็ได้
เปิงมันไม่ค่อยงามเนาะ มันมีมดมีแมงเนาะ มดเต็มเลย
ใช่
ตัวใหญ่เห็นนะ
โอ้ ปวดขา
นี่ไง
โอ้
พวงเบ้อเร่อ
ต้องตรงนี้ก็ได้ มีคนอะไรเก็บเอา
พวงสุดท้ายแล้วนั่น
ผม
อันนี้ปลูกใหญ่หน่อย ยาวๆหน่อย พวงสุดท้ายแล้วโชว์หน่อย โอ้ โอ้ ได้เยอะเหมือนกันค่ะทุกคน ยังไม่หมดนะ นี่อีกนิดนึง ตรงฝั่งนี้จะจะเล็กหน่อยนึงค่ะ หัวเล็กๆ
เป็นเหยียบเม็ดพริก
ถ่ายแล้ว แล้วก็เก็บใส่กระสอบกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ กดช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ลุงมังกรด้วยนะคะ ลุงมังกร on ทัวร์ อ้าว ขอดูหน้าหน่อยค่ะ
นี่ครับ สวยๆ
โอเคค่ะ